จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ปูดเลย แทงคอหมาครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย ปกตินี่กับหมาไม่กล้าทำอะไรให้ทั้งนั้น มีอะไรส่งโรงพยาบาลอย่างเดียว กับคนนี่ไม่เคยกลัวเลยนะ จะเปิดเส้นจะอะไรนี่ได้หมด แต่พอเป็นกับหมา นี่เข็มเบอร์ 20 นะ แทงเข้าไปให้น้ำเกลือมัน ยึกแล้วยึกอีกไม่กล้าแทงกลัว แต่พอได้ลองทำครั้งหนึ่งก็คิดว่าก็โอเคอะ ถ้าไม่ทำมันก็ตายเนาะ ก็ต้องทำ เดี๋ยวก็ดีขึ้นลูก นี่มันไหลช้าลงแล้วนะ ตอนแรกมันไหลเร็วแบบพรืดเลยอะ เพราะว่าหมามันไม่มีน้ำในร่างกายนะ